เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2565 นายอัครเดช วันชัยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พบปะพูดคุยกับผู้เข้าร่วมฝึกอบรม โครงการส่งเสริมพัฒนาร้านเฮ็ดก้อเหลียวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับศักยภาพเครือข่ายผู้ฝากจำหน่ายสินค้าร้านเฮ็ดก้อเหลียว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้สมัยใหม่ ให้แก่เครือข่ายผู้ฝากจำหน่ายสินค้าร้านเฮ็ดก้อเหลียว และเพื่อเปิดพื้นที่สะท้อนปัญหาความต้องการ หรือข้อเสนอแนะจากเครือข่ายผู้ฝากจำหน่ายสินค้าร้านเฮ็ดก้อเหลียว รวมถึงเพื่อส่งเสริมความสามัคคีภายในเครือข่ายฝากจำหน่ายสินค้า กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย เครือข่ายผู้ฝากจำหน่ายสินค้าร้านเฮ็ดก้อเหลียวจำนวน 60 คน จาก 7 อำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายน 2565 ณ ห้องประชุมพิชาพรเฮาส์ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน